รังแคของฉันร่วงเป็นเม็ดงา ไม่ว่าจะมีแฟนกี่คน พอเขารู้ความจริง
เราเลิกกันเถอะ ผมคบกับคนแปลกแบบคุณไม่ได้หรอก
แต่คุณจะได้กินงาฟรีตลอดชีวิตเลยนะคะ
ไร้สาระ ผมไม่ได้ชอบงา
แต่งามันแพงนะ เราเอางาไปขาย แล้วก็แต่งงานกัน
โอ้ยไม่เอา
ไม่มีใครรับได้ในสิ่งที่ฉันเป็นจนกระทั่ง
งามันอร่อยจังวะ อยากกินทุกวันเลยอะ
ฉันเจอแล้วคนที่ชอบกินงา สวรรค์ส่งเนื้อคู่มาให้ฉันแล้ว ขอบคุณนะคะท่าน ไว้เมล็ดงาหล่นจากผมฉันเต็มเลยอ่ะ ยิ่งหวียิ่งตก ไม่รู้หล่นมาจากไหนเนี่ย
เออ สวัสดีครับคุณ ทำไมคุณถึงมีงาหล่นออกมา
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพิ่งมาเป็นตอนนี้เลย
ผมชอบกินงามากเลยอะครับ แต่ว่ามันแพง
เขาต้องขอฉันคบแน่ๆเลย
ผมขอกินงาของคุณหน่อยนะครับ หวีมาเลยใส่ชามผมเนี่ย
ฮะ ขอกินงา
ใช่ครับ หวีมาเร็ว
ก็ได้ค่ะ คุณคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วอ่ะ ฉันผลิตงาได้ ส่วนคุณก็ชอบกินงา งั้นเรามา
ๆเรามาเป็นแฟนกันนะครับ
เป็นแฟน เป็นค่ะ
ผมจะอยู่กินงากับคุณเนี่ยไปจนแก่เลยนะ
ในที่สุดฉันก็เจอคนที่รับในสิ่งที่ฉันเป็นได้
สวัสดีค่ะ มาทำอะไรคะ
อ๋อ ฉันจะเอางามาขายอะค่ะ
ฮะ นั่นมันเป็นของที่แพงมากเลยนะ กำลังขาดตลาดอยู่ด้วย คุณไปเอามาจากไหนเยอะแยะคะ ถ้าขายหมดนั่นก็รวยเลยนะ
ฉันคงบอกไม่ได้หรอกค่ะ
โธ่ น่าเสียดายจัง อย่าบอกใครนะคะว่าฉันทำแบบนี้ได้
อ๋อ ไม่บอกหรอกค่ะ แฟรงค์
ฮะ ว่า
หลังจากนั้นเราก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายตามใจปาก ใช้เงินแก้ปัญหาทุกสิ่ง
โอ้ย เจ้าโอ งานมันโดนหน้าผมเต็มเลยเนี่ย
เขาขอโทษ ที่เมื่อก่อนอ่ะเธอยังชอบอยู่เลย
ก็ตอนนี้ไม่ชอบแล้วไง มันน่ารำคาญอ่ะ น้ำ ผมอยากกินถั่วงอกจังเลยอ่ะ
คุณเลิกชอบกินงาไปแล้วเหรอ งามันแพงมากเลยนะ คุณจะมากินถั่วงอกถูกๆของฉันทำไมอ่ะ
มันก็แค่ของตายอ่ะ ผมค่อยกลับไปหามันตอนที่ผมเงินหมดก็ได้
คุณนี่เลวจริงๆเลย ฉันชอบคนแบบคุณ
ไอ้แฝง
คุณมาที่นี่ได้ไงเจ้าโอ
ฉันก็มาตามสัญชาตญาณของผู้หญิงที่ถูกนอกใจไง
ผมไม่ได้นอกใจคุณนะเจ้าโอ ความชอบผมเปลี่ยนไปอ่ะก็เลย
ก็เลยแอบมากินถั่วงอกราคาถูกๆเนี่ยเหรอ
เอ้า นี่เธอว่าฉันเหรอ ฉันจะไม่รับซื้องานของเธออีกต่อไป
ฉันไปขายที่อื่นก็ได้ งาของฉันเนี่ยมีเยอะแยะ เฮ้ย ออกมาสิวะ ไอตัวทำเงิน
สมน้ำหน้าทีเนี้ยคุณก็เหลือแต่ตัว
ไอ้ผู้ชายเห็นแก่ตัว จำไว้นะ ถ้ามันนอกใจฉันได้ มันก็นอกใจฉันได้เหมือนกัน
เจ้าโอ